อู้ Morning morning ฝนตกวันนี้ Vivi โอ๊ย ไปช่วยแต่ฝนฝนตกสองสามวันแล้ว ป้าจะพาไปเก็บพริกเก็บ จะพาไปเก็บพริกมาแกงอบเอาแล้วสิลมตายก่อน พาไปเก็บใบพริกนะคะประโยชน์ของใบพริก ใครรู้มั่งว่าใบพริกมีประโยชน์อะไรไปเก็บกับ Vivi สะระแหน่ก็เก็บเอาเอา ตกแตกแล้วเนาะ น่ารักไหมเอาปอแอบแปะ ไปเก็บใบพริก ไปใส่อ่อม Vivi จะเก็บไปใส่อ่อม ไปช่วยต้นไม้เข้ามาพริกกำลังออก พริกกำลังออกลูกดก นะคะวิจะพามาเก็บ ใครยังไม่รู้ว่าความรู้ ใหม่ในการทำใบพริกนี่ใบพริกอย่างนี้นะคะใบพริก ใส่ออมใส่ออมผักอีตูน้ำผักอีตูน้ำ ไปเก็บไปเก็บกันเลยค่ะ ความรู้ใหม่ใช่ไหมใช่ไหม บ้านเฮาเพิ่นก็เก็บใบพริกยอดบักบวบเนาะเก็บอย่างนี้นะคะ เป็นทางอาหารใบพริกดูพริก Vivi ออกสดสดพริกกำลังออกลูกอุ้ยฝนก็ตก นะคะใบพริกอย่างนี้ก็เด็ดเอาอย่างนี้นะคะ เด็ดเอาใบไปใส่ออม ใบพริกเป็นยา เป็นยาเหมือนใบย่านางนั่นแหละค่ะมันมีสาร search ก็ไปดูเลย มันมีประโยชน์นะคะใบพริกเก็บ นั่นเก็บเก็บเอาไปใส่แกงอ่อมใส่ลูกโดดไปน้ำเอาลูกโดดไปน้ำนู่น ลูกโดดลูกเขียวๆอย่างเงี้ย แกงใส่อ่อม ถ้าเราเก็บออกเราก็จะเห็นลูกพริกเนาะ เก็บไปเลยเก็บไปเลยพริกก็จะได้ สวยๆเก็บใบพริกไปใส่ออมเด้อพี่น้องอย่าลืม บอกไปแล้วความรู้ เก็บใบพริกเก็บใบพริกนะคะเอาไปเอาลูกโดดไปนั่นแน่นั่น อุ๊ยฝนตกปวดพ่อบักโม่บักแตง ฝนจะตก เก็บใบอันนี้ไปด้วยผักเก็บผักอีตูไปน้ำยิ่งเด็ดยิ่งขึ้นเยอะเลยผักอีตูนี่ อันนี้ผักแพรวก็ใส่อ่อมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยใส่ แซ่บแซ่บเนาะ คนไทยไปอยู่ไหนก็เอาตัวรอดเนาะ Vivi ปลูกใส่กระถางก็กินไม่หมดค่ะ จะปลูกพริกปลูกหอมใส่กระถางหมดกินไม่หมดฝนตก โผดโพบักโมบักแตงเก็บใบพริกไปใส่แกงอ่อม เก็บต่อเก็บต่อ อย่าลืมนะคะใบพริกมีประโยชน์มากมายไหมอีกกระถางหนึ่งโอ้ ฝนตกวันนี้รู้สึกว่าอากาศแปลกๆอากาศสามวันแล้วฝนตกค่ะ สามวันแล้วฝนตก เก็บใบไปใส่อ่อมก่อนนะคะพอเราเด็ดใบอย่างนี้มันก็จะเห็น ลูกพริก เก็บบักพริกน้อยไปใส่แกงอ่อมบ่มียอดบักบวบดอก ยอดฟักทองเนาะบ้านเรายอดฟักทองใส่แกงอ่อมอร่อยอร่อย บอกไปแล้วนะคะเคล็ดลับในการ เก็บใบพริกไปใส่แกงอ่อม วันนี้มีเนื้อหมูจะอ่อมหมู เอาลูกโดดไปด้วยว่าสั่นอ้าย ลูกโดดขาวๆนี่ เอาลูกโดดไปด้วย เอาลูกโดดไปด้วยเก็บ แล้วมันก็จะต้นสวยๆนะคะ เก็บ เอาต้นสวยๆกินข้าวแล้วยัง เฮ็ดยังอยู่นอนออายโอ๊ย ฝนตก เก็บนะเก็บใบพริกกับใบผักอีตูไปอ่อม วันนี้จะอ่อมหมูปะปะ มัน เปียกปอนฝนตกโอ้ เมื่อฝนตก ฝนตก ฝนตกฝนตกไปละ ไปจะพาไปอ่อม ได้พริกแล้วจะพาไปอ่อมปะปะปะเข้าบ้าน หนาวแล้ว <laughs> ฝนตกเปียกปอนเปียกปอน เดี๋ยวจะอ่อม เราได้มาเราก็จะอ่อมใส่เนื้ออะไรเนื้อหมูใช่ไหม นี่นะคะใบพริกเก็บมาพริกผักอีตูไปเอามาอีก จะอ่อมเห็นไหม แล้วเอานำไปล้างแล้วก็มาใส่แกงอ่อมอุ้ย หอมใบผักแพรวน้ำลายยายย่อยหยาดหยาดนี่ไงลูกโดดก็มี เก็บใบพริกใส่แกงอ่อมนะคะอ่อมหมูวันนี้จะอ่อมหมู ลูกโดดลูกโดด วันนี้จะเอาอ่อมหมูเดี๋ยว หมูอยู่ไหนหมูจ้าหมู นี่ไง เนื้อหมูเตรียมมาแล้ว วันนี้จะอ่อมหมูการอ่อมนะคะเราต้องมีหอม ปลูกแค่นี้ก็กินไม่หมดหนูหอมมีพริกพริกถ้ามีเยอะเราก็ปั่นปั่นเอาไว้นะคะ คั่วไฟอ่อนๆแล้วก็ปั่นใส่ถุงก็เป็นบักพริกป่น นะคะอ่อมแล้วก็ใส่ลูกโดดวันนี้เดี๋ยวจะพาอ่อมให้ดู มี ฟักทองมีสุเกตตี้อันยาวๆ มะอือมะอือยาวพะ วันนี้จะอ่อมหมูใส่ใบพริกแกงอ่อมเราต้องโขลกกระเทียม พริกแห้งพริกสด ลูกโดดลงได้ ลูกโดดได้มาเยอะไหม ไปเอาอีกตอนนี้กำลังเดี๋ยวค่อยรออีก หนึ่งเดือนมันจะได้เยอะมากลูกโดดใส่ลูกโดดลงไปแซ่บอีหลีแซ่บจวดจวดไปโลด นะคะ ใครอยากกินแกงอ่อมยกมือขึ้น